ดีพี่น้องป้องไปทุกคนทุกคนครับสวัสดี FC หลานน้อยอุ้งสวัสดี FC สาวน้อยครับเนี่ยมากกับพญออบครับเดินทางไปไสเราจะเดินทางไปไหนรอลุ้นกันครับมาเว้ากันมาพูดคุยกันครับมื้อนี้ไปไสพากันไปไสเนี่ย
สวัสดี หาแนวอยากแนวกินแล้วสวยล่ะ
จะรอเนี่ยมันอยู่ฟังพุ่นไปรถ
บ่
แม่น เดี๋ยวมาคุยกับพี่กับน้องครับโดนเฮ็ดคลิปเทื่อนึงตอนนี้หาร้านลาบกัน ลาบร้อยเอ็ด
นี่ร้านร้อยเอ็ด
เปิดปะ
เออกดความข้อความโต๊ะไว้อยู่
เปิด ก๋วยเตี๋ยวไก่ นี่แหละกลับรถ ข้าวหอมมะลิ ส้มตำนี่บ่ ได้กินตำบักหุ่งนี่บ่เฮาก็ได้
เอาว่าจังไดกับพี่กับน้อง อืม
นี่แหละก็มื้อนี้มาชุมนุมกัน มาร่วมตัวกัน หาข้าวหาน้ำกิน
ว่างโดนว่างเลยอาทิตย์บ่ค่อยได้ว่างเลย
แม่น ตามสั่ง ไปเรื่อยๆเฮา
ร้านนั้นนะร้านจะเปิดแล้ว
ด้านไหน
ร้านเฮากินประจำ
มันคือบ่มีเนื้อหอยซะ
โอ้ยเขาบ่หอยได้เป็น
กำลังตามหาอะไร สองคนนี้กำลังตามหาอะไร
อืม มาปรึกษาหารือกันนี่เหรอวันที่10ไปบ่
ไปบ่สันเจ้า บอกพี่บอกน้องบ่ดูไปบ่วันที่10
ไปบ่ได้เลยติดงานครับหาปองออกบ่ได้รอบนี้
เขากล้าพร้อมบัดนี้
แม่นไปเขากลางคืนพร้อม
ร้านนี้เปิดบ่
ในรอบ 10ปีเลย
ร้านนี้ร้านนี้
บ่เปิดบ่เปิด ปิดผาแสลงอยู่เบิ่งอยู่
อ๋อบ่
ในรอบ10ปีต้องไปเขากลางคืนเนี่ย2อาทิตย์อะ
อืม
งานปราจีนก็จบเพื่อน
อืม
วันที่13เลยเนาะ เป็นปราจีนกบินทร์บุรี
มันทำไม่ได้จริงๆ ไปออฟหัวข้อเลยทำไม่ได้จริงๆบอกพี่น้องเพื่อนว่า สาเหตุทำไมแต่ว่าใจก็อยากไปอยู่แม่นบ่
โอ้ยใจมันหอดแล้วนี่
แต่ว่ามันตรงกับวันหยังมัน
ค่อย ค่อยคิดใจซื่อๆนะคันแม่นมื้อนี้โอ้ยค่อยฮอดแล้ว
ตรงกับวันอังคารนี่เนาะ
มันแม่นมันอังคารมันอังคารมันก็ต้องต่อเช้า
แล้วแม่นมันก็ต้องปิด2มื้อ
อืม
อังคารพุธบ่
แม่นมื้อเดียวกับค่อยตีงบ่ได้ตอนนี้คืองาน แน่นแฮง
หลายคนก็สิถามโอ้ทีมมังสุโลไปบ่น้อเสียเนาะ
ก็สิมีถามแน่นั่นล่ะแต่ว่ามัน
นั่นแหล้ว แต่ว่า กิ่งนี่แหละแล้วคือละวานี่แหละนี่ ทำไม่ได้จริงๆนี่ แม่นบ่
บ่ได้เลยมันข่อยหาข่อยก็ตั้งแต่มื้อฮู้ข่าวก็หาทางไปอยู่ ก็หาทางออกทางไปอยู่ล่ะแต่ว่า
นี่บ่เฮาสลอนี่บ่ เราข้ามไปบ่สลอมึงดูชิดซ้ายดู ถ้าข้ามไปก็ได้ถ้ามันเราขายฮะ
อืม
เป็นอะไรคือบ่คือบ่มีเนื้อมีหยัง
บ่รู้ว่าเราเปิดได้ยัง แต่ว่าโต๊ะเราตั้งไว้ล่ะ
ตั้งอยู่คือเงียบแท้มันบ่มีเนื้อมีหยังแหม
บ่
เออ ไปพู้นแหละ ไปแฟลตพู้นแหละ เออพอดีแหละครบ8 นาที นั่นแหละก็เลยจริงๆก็ ว่าแม่นเราบ่แม่นบ่ไปก็เป็นจั่งใดล่ะบ่ไปนี่
โอ้ยมันก็ใจวิวๆอยู่แหล้วเนาะ แนวมัน งานนี่บ่เป็นงานแบบบ่เป็นงาน ทางอื่นซ้ำนะมันงานส่วนตัวเลยนะ
งาน แม่น
งานส่วนตัวงานที่
อยู่ข้างบ้านพร้อมบัดนี้
แม่น
บรรยากาศ บ้านอีหล่าเราไปยามใดมันก็อบอุ่นตลอดแม่นบ่
แม่นกับพ่อเอกเพิ่นก็ว่าอยู่ดอก มาได้ก็อยากให้มาม่วนนำกันเพราะว่ามันงาน บ่เป็นงานจ้างงานอันนี้ทางอื่นน่ะนะ
อืม
เป็นงานส่วนตัวม่วนม่วนเต็มที่นะอยู่บ้านพร้อม มันบ่แม่น
หลายๆคนก็อยากแบบ ไปแบบโมเมนต์นี่ไหม ที่อยู่ในบ้านอีหล่านี่ไหม
แม่น โมเมนต์แบบ กันเองแบบกับ FC เลยล่ะเว้าซื่อซะ
เด้อ
เอองานคือจั่งงานขึ้นบ้านใหม่จังซี้เนาะงาน
คืองานมันเกิดงานหยังนี่แหล้ว
หรืองานวันเกิดจังซั้นเล่นตมจังซั้นมีสระน้ำให้เล่นพร้อมเด้
เออ
เออเพิ่นขุดสระน้ำเพิ่นปล่อยน้ำใส่สระมีการว่ายน้ำแข่งกันพร้อม เออเพิ่นสิเปิดสระว่ายน้ำเพิ่นว่ายน้ำแข่งกันพร้อมม่วนกุ๊บอะ
ก็เข้าไปในแฟลตนั่นแหละ
วงใหญ่ก็หยุดเนาะ เข้าทางพุ่นเนาะ
เขาทางนี้แหละทางผมมันเฮ็ดถนน
บ่
แม่นนั่นแหละเราก็หันเข้าหลังตลาดก็ได้ เออเข้าไปมันเฮ็ดถนน ไปทางเก่า
ไปนี่บ่
เออออกซ้ายเลยแหละ
ซุมนั้นเห็นก็สิว่า บ่มันมาแต่สองคนเนี่ยพอหยุดกับพรชัยก็นั่งถ่ายกินข้าวอยู่นี่
แม่น มาสิมาไทยนี่แหละมาเรียนกันนี่แหละกินข้าวซื่อ
เลือก
เออ
ตั้งเรื่องหยังแล้วก็
ก็เลยมาถามเล่าเลยเป็นจั่งใดสิได้ไปหาลูกหาเต้าบ่วันที่10เออ
อุกอังเอาคือกันแหละมัน ซุมื้อแทบสิบ่อยากเปิดโทรศัพท์มันไปไสบ่ได้แหม
เออ
งานมันหลายแล้วเปิดขึ้นมามันเห็นแล้วโอ้ย มันเห็นอยู่มันก็ไปบ่ได้
อยากไปอยู่แต่ว่าขนาดมากรุงเทพก็ยังบ่ได้มาอยู่ติ
โอ้ ยข้อย มันปีนี้มัน เอาไว้นั่นก็หน้าที่ใหม่เนาะงานมันรับผิดชอบมันหลายกว่าเก่า
นั่นแหล้ว
เราบ่ได้อิสระคือแต่ก่อนนี่เราต้องเบิ่ง
มัน
งานเบิ่งคนเบิ่งนี่นำ มันก็เลย ถิ้มบ่ได้
อืม
ก็งานแต่เจ้าของมันบ่ปานใดดอก
นั่นแหละตามนั้นพี่น้อง
เนาะมันก็เสียดายเด้อเนาะเพิ่นก็อยากให้ไปน่ะแหม
มันก็อยากไปทุกคนแหละ
แม่นเฮาก็อยากไปแหม แต่
แต่แม่นเสาร์อาทิตย์แต่แม่นเพิ่นจัดงานวันเสาร์แต่ว่ามันงานไอ้รถเพิ่นบ่ว่าง
มันยากเทิงวงใหญ่กับรถแห่มันสิตรงกัน
มันยาก แม่น
แล้วก็อยู่ใกล้บ้านพร้อมมันหายาก
มันพอดีก็
แม่น ก็ถือว่าจังหวะ
เป็นพักผ่อนม่วนกัน
อันนี้มันประจวบเหมาะกับ งานว่างแล้วก็อยู่ ใกล้บ้านนำ มื้อก่อนงานก็วันที่9อยู่ยางชุมน้อยเนาะก็บ่ไกลเนาะประมาณเท่าใดจักโลเองก็ส่ำอยู่บ้านเจ้าของงานอยู่บ้าน
อืมยางชุมน้อยบ่อำเภอหยังอำเภอเมืองบ่
อำเภอยางชุมน้อยนั่นล่ะ
บ่ เดี๋ยวสะลอนี่เด้อมันอยู่แถวไปเรื่อยๆมันมีอยู่ร้านหนึ่งอยู่ พู้นเลยแถวประตูพู้นแหละ
อืม แล้วมันก็
นี่แหละพี่น้องแต่แล้วว่าก็เลยว่า ทำไม่ได้จริงๆ
ที่ว่า แต่อยู่สระบุรีก็ มื้อนั้นก็ สองจิตสองใจแต่มันเลิก4 ทุ่มพู้นเนาะ4 ทุ่มก็ขี่ไปก็เที่ยงคืนตีหนึ่งย้านเลา ฟ้าวโพดแล้วก็มันบ่ทันนำก็เลยบ่ได้ไปซ้ำอยู่เฉลิมพระเกียรติเด้อเนาะตอนนั้นเนาะ
แม่น
งานแฟร์น่ะ
แฟร์เฉลิมพระเกียรติ
อยู่วังเลนน่ะบ่ได้ไป
เอาคนใดกับพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาครับคิดมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับกับคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปครับอยู่ดีไม่แห้งครับร่ำรวยทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อครับ
ครับผมฝากลูกฝากเบิ่งแยงอีหล่าไปจั่งซี้นำกันนี่ล่ะตลอด
นั่นแหละคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะ
บ่ถิ้มบ่ปะกัน ครับ
เอาเดี๋ยวรอเบิ่งครับมื้อนี้สิมีคอนเทนต์หยังแหน่ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า
สวัสดี